กาลครั้งหนึ่งมีต้นหว้าใหญ่ในป่าที่โคนต้นมีโพรงเป็นที่อยู่ของเสือโคร่ง วันหนึ่ง ต้นหว้าก็กล่าวกับเสือโคร่งว่า เจ้ามาอยู่ในโพรงตั้งนานมาแล้ว ไม่เคยคิดจะทำประโยชน์อะไรให้ฉันเลยหรือ ฉันเกลียดเจ้าเหลือเกิน เจ้าควรไปหาที่อยู่ใหม่ได้แล้ว เสือโคร่งตริตรองอยู่ครู่หนึ่ง จึงตอบว่า เอาเถิด เมื่อเจ้าไม่อยากให้ข้าอยู่ ข้าก็จะไป เมื่อเสือโคร่งไปแล้ว พวกตัดไม้ก็แบกขวานมาจัดการโค่นต้นหว้า เพราะไม่ต้องหวาดเกรงเสือโคร่งอีกต่อไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ต้นหว้าปลอดภัย เพราะมีเสือโคร่งอยู่ในโพรงคุ้มภัยให้ ต้นหว้าถูกโค่นด้วยไม่รู้คุณเสือโคร่งเกิดเหตุร้ายขึ้น เพราะการคิดน้อยนั่นเอง
กาลครั้งหนึ่งมีต้นหว้าใหญ่ในป่า ที่โคนต้นมีโพรงเป็นที่อยู่ของเสือโคร่ง วันหนึ่งต้นหว้าก็กล่าวกับเสือโคร่งว่า เจ้ามาอยู่ในโพรงตั้งนานมาแล้ว ไม่เคยคิดจะทำประโยชน์อะไรให้ฉันเลยหรือ ฉันเกลียดเจ้าเหลือเกิน เจ้าควรไปหาที่อยู่ใหม่ได้แล้ว เสือโคร่งตริตรองอยู่ครู่หนึ่ง จึงตอบว่า เอาเถิด เมื่อเจ้าไม่อยากให้ข้าอยู่ข้าก็จะไป เมื่อเสือโคร่งไปแล้ว พวกตัดไม้ก็แบกขวานมาจัดการโค่นต้นหว้า เพราะไม่ต้องหวาดเกรงเสือโคร่งอีกต่อไป นิทานเรื่องนี้สอนรู้ว่าต้นหว้าปลอดภัย เพราะมีเสือโคร่งอยู่ในโพรงคุ้มภัยให้ต้นหว้าถูกโค่นโดยไม่รู้คุณเสือโคร่ง เหตุร้ายเกิดขึ้นเพราะการคิดน้อยนั่นเอง
การพูดแสดงความรู้ความเข้าใจจากเรื่องที่ฟังและดูได้อย่างถูกต้องตรงประเด็น แสดงถึงการฟังและดูที่มีประสิทธิภาพของผู้พูด ซึ่งมีหลักปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง ฟังและดูเรื่องนั้นๆ โดยตลอดตั้งแต่ต้นจนจบ สอง จับใจความสำคัญของเรื่อง โดยใช้หลักในการตั้งคำถามว่า ใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ อย่างไร ผลเป็นอย่างไร แล้วสรุปเป็นข้อความสั้นๆ สาม หาข้อคิดที่เป็นประโยชน์จากเรื่องที่ฟังและดู รวมทั้งพิจารณาถึงโอกาส สถานที่ และสถานการณ์ ขณะที่ฟังและดู เพื่อตีความและวิเคราะห์จุดประสงค์ของเรื่องที่ฟังและดูนั้น สี่ นำข้อมูลที่ได้มาเรียบเรียงให้เป็นข้อความสั้นๆ แต่ได้ใจความสมบูรณ์ ถูกต้องตรงตามเนื้อหาเดิม โดยใช้ภาษาที่อ่านเข้าใจง่าย เขียนถูกต้อง มีการลำดับเรื่อง เนื้อหาเดิม โดยใช้ภาษาที่อ่านเข้าใจง่าย เขียนถูกต้อง มีการลำดับเรื่อง ห้า พูดโดยลำดับเนื้อหาให้ต่อเนื่องไม่วกวนสับสน ใช้ถ้อยคำกระชับสุภาพ เพื่อให้ผู้ฟังเข้าใจเรื่องได้ง่ายขึ้น หก ถ้าเป็นการฟังและดู การบรรยายหรืออภิปรายควรจดบันทึกสาระสำคัญไว้ด้วยเผื่อกันลืม สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงวัฒุศิริสุภาภา จะมาบอกข้อคิดของนิทานเรื่อง ตาม่องล่ายและยายลำพึงนะคะ ข้อคิดคือ เราไม่สามารถตัดสินใจให้คนอื่นได้ ควรจะปรึกษาคนในครอบครัวหรือบุคคลที่สาม สรุปเนื้อหาจากนิทานเรื่องตาม่องล่ายและยายลำพึง คือเราไม่สามารถตัดสินใจให้คนอื่นได้ เราต้องอยู่ภายใต้เหตุและผลของแต่ละคน และความรุนแรงไม่สามารถแก้ปัญหาได้ สิ่งที่ดีที่สุดคือ เราต้องเคารพการตัดสินใจของแต่ละคน ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธินภัทร ใสงามครับ จากนิทานพื้นบ้านตาม่องล่ายและยายลำพึง ให้ข้อคิดว่าเวลาเจอปัญหาควรหันหน้าคุยกัน ใช้เหตุและผลไม่ควรใช้ความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ครับ